สวัสดีค่ะโอ Feelfree นะคะ วันนี้นะคะ โอก็อยู่ที่เขื่อนเขาแหลมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ โอจะพามาอยู่ที่แพลากนะคะ The Floatel นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน เรามีทีมช่างนะคะ จากโรงงานนะคะ มาดูแลเรือ Feelfree เราที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ สำหรับผู้ประกอบการนะคะ คนไหนที่กำลังมองหาเรือคายักนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้รู้ว่าถ้าซื้อ เรือ Feelfree ไปนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ แล้วอายุการใช้งานเป็นยังไงนี่ค่ะ ดูตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ อันนี้ อันนี้นะคะเจ้าของ ซื้อของเราไปนะคะ น่าจะประมาณสิบ สิบปีได้ค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ให้ทีมช่างนะคะ นี่นะคะ ทีมช่างเรานะคะหันหน้าหน่อยค่ะ อันนี้นะคะ พี่ชัยยนต์นะคะ ทีมช่างเรานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าวิธีการซ่อมเป็นยังไงนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นสองที่นั่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยนะคะ เอ่อเรือส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแผล แผลแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะ ของเราสามารถ ซ่อมได้นะคะ ตามจริงแผลใหญ่กว่านี้ก็ซ่อมได้นะคะ อันนี้เราใช้อะไรคะพี่ยนต์
ใช้แผ่นพลาสติกเสริม
อ่า อันนี้ใช้แผ่นพลาสติกเสริมนะคะ
เสริมข้างใน
เสริมเสริมด้านในของเรือนะคะ แล้วก็ใช้ตัว
ลวด
ลวดเชื่อมนะคะ
เก็บอีกทีหนึ่ง
เก็บงานอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว อืม
เสริมข้างใน
อืม
เชื่อม
เนี่ยค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาเรือคายักนะคะสำหรับให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ อันนี้เป็นแพลากนะคะ แล้วก็แพทั่วไปนะคะ ก็สามารถเนี่ยค่ะ นำเรือขึ้นมาบนแพได้นะคะ ไว้สำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวไว้สำหรับพาย ชมบรรยากาศรอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของพี่เขาก็มีของเราน่าจะประมาณสองลำนะคะ แล้วก็มีมาซื้อเพิ่มมาอีก สองลำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีเนี่ยค่ะ คือถ้ามีเรือ Kayaks ไว้บนแพนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว เนี่ยค่ะ ก็จะสามารถพายออกไปชมวิวรอบๆได้ นี่นะคะ วิธีการซ่อมของเรานะคะ คือวิธีซ่อมแบบนี้นะคะทำได้เฉพาะเรือ Feelfree เท่านั้นนะคะ เพราะว่าแผ่นพลาสติก จะไม่เหมือนกันนะคะ
จับยังไง
อ่ะ
จับ
ตอนนี้คือรับบทเป็นช่างแล้วหนึ่ง
ผู้ช่วยผู้ช่วย โอเค
ว่าแผลใหญ่เราก็ซ่อมได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่แผลที่เป็นอย่างนี้มันจะเกิดจากอะไรคะพี่ยนต์ น่าจะเป็นแบบขึ้นไปยืนไหมคะ
ยืน
อ่าก็คือเหมือนแบบเอ่อเรือพอวางบนแพใช่ไหมคะ ก็คือไม่แนะนำนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรือเนี่ยถ้ายังไม่ได้ลงจากน้ำคือไม่ให้แนะนำขึ้นไปยืนนะคะ หรือกระโดดไปกระโดดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำให้เรือแคกได้นะคะ คือแนะนำว่าถ้าจะลงเรือจริงๆอ่ะก็ลงในน้ำดีกว่านะคะ มันจะยืดอายุการใช้งานออกไปอีกนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นแผลแบบนี้ที่เห็นนะคะ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะพามาดูรีวิวแพนะคะ ห้องของ The Floatel นะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วถ้าใครที่อยากมาเที่ยวเขาแหลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาเช่าแพได้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามรีวิวคลิปหน้าค่ะ ค่ะ วันนี้ออกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ